สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Delta Force นะครับผมซึ่งเราจะเล่นในโหมด Operation นะครับ อันนี้จะเป็นแคมเปญ Operation แล้วก็ อ่ะอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไป ดูจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นเอานะครับ เพราะว่าผมก็แปลไม่ออกเหมือนกัน ซึ่งผมก็มีปืนนะครับ ที่แต่งไว้เองนะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ นะครับ ส่วนเงินก็มีประมาณห้าแสนนะครับผมขายอะไรพวกนี้ ขายเขยอะไรพวกนี้ไปนะครับ ขายทันทีไป นี่ก็ขาย ขาย จดหมายมีอย่างบอ ยู เอส บี เนี่ยประมาณ เก้าพัน นะครับ เราจะไม่ให้มันแบบว่าเสียมูล มูลค่าไปเยอะมากนะครับ เราก็จะขายแบบว่าที่ ที่หอประมูลนะครับผม เพราะว่าถ้าเราจะขายทันทีเลยเดี๋ยวมันจะเสียมูลค่าเยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับก็ขายไปได้เลย ส่วนนี้ก็ แน่นอนครับ หอประมูลใช้งานได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยหมื่นกว่านะ ยังดีครับยังดียังดีได้หมื่นกว่า อันนี้เครื่องมือระวัตถุครับ โอ้โหอันนี้ได้แปดหมื่นแปดเลยนะ แล้วก็นี่ของขายหมดแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกกระสุนกระสุนอะไรพวกนี้นะ นี่ครับเราผมก็มีกระสุนระดับม่วงอยู่นะครับสามแพ็คนะ ผมก็มี ระดับ กระสุนระดับม่วงอยู่สามอันนะครับผม ซึ่งเราจะดูนะครับว่าอันไหนมันดีหรือเปล่า อันนี้พวกนี้ผมก็เออซ่อมแซมสักหน่อยแล้วกันนะครับ กด X ไป สักประมาณสองพันนะใช้กดเงินนะครับผม เราต้องประหยัดครับผม ต้องประหยัดหน่อยต้องประหยัดหน่อยเพราะว่าเกาะมันก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะให้เงินเยอะอยู่นะครับ เงินพอใช้ได้ครับที่เขาให้น่ะ เอาได้เฉย อันนี้อะไรอ่ะ ได้ skin ปืนด้วยเหรอ เฮ้ย skin ปืนอันนี้ เราต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ได้ มาครับผม มาดูว่าเราจะได้คู่เป็นทีมทีมกับใครนะครับผม เราจะมีทีมกันสามคนนะครับผม ซึ่งผมจะเป็นตัวหมอนะครับ ปกตินะ ซึ่งนะครับโหมด Operation เนี่ยก็จะเป็นแนว เอ่อ เป็นแนวพวก ยิงนะครับผม ยิงปล้นนะครับผม ซึ่งเราก็จะได้เลือกแผนที่แถวนี้นะครับผม ซึ่งโหมด Operation นี่จะเป็นแบบคล้ายๆ Arena Breakout นะครับผม แต่ไม่ใช่ Arena Breakout แค่นั้นเองนะครับ Operation เนี่ย ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเกมเป็นโหมดที่ว่าเรียกได้ว่าดีอย่างหนึ่งนะครับผม ครับผมของแต่งมีให้เลือกหลายชิ้นนะครับผม ของแต่งปืนมีด้วยหลายชิ้นนะครับผม ปืนไม่ต้องใช้เลเวลปลดล็อกเอานะครับผม เงินนี่ก็หาง่ายมากครับผม ไม่ต้องไป เสี่ยงนะครับผมแค่แค่เดินไปนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาเปิดตู้เซฟนะครับผม แต่ถ้าจะมีจังหวะให้บู๊ เราก็อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ใครหน้าไหนละครับผม ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ผมดูแล้วเนี่ยผม อยากไปตู้เซฟตรงนี้นะ ตู้เซฟตรงนี้น่าน่าไปมากเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็น่าไปนะครับงั้นผมเอาตรงนี้แล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ไปลงตรงไหนนะครับตู้เซฟที่ใกล้ที่สุด ถ้าผมลงตรงนี้ตู้เซฟที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นะครับผม ซึ่งตู้เซฟมันจะมีสองแบบนะครับผม หรือว่ามันอาจจะมีหลายแบบแต่ผมยังไม่เจอนะ มันจะมีสองแบบที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็คือเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผม คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊กวางไว้นะครับผม แล้วมันก็จะให้เราแก้รหัสนะครับผม ซึ่งแก้การแก้รหัสเนี่ยง่ายมากครับผม แก้รหัสนี่ง่ายนะครับผม ง่ายมาก อ่า เราได้จุดตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้อง เราอาจจะมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาไปตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะครับผมก็กลางๆนะครับก็แค่ ยิงปล้นแค่นั้นนะครับผม แต่เราต้องเช็คความปลอดภัยให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราตายของหายหมดนะครับผม ของเป็นหมื่นของทองของแดงของม่วงหรืออะไรเนี่ย นะครับผมเราต้องใช้ให้คุ้มครับ เราต้องเราอย่าไปบู๊เยอะนะครับผม มันไม่ใช่โหมดที่เราต้องไปหายึดจุดแล้วก็บู๊กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ ผมอยู่ที่ เออ ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไปเลยนะครับ ซึ่งเราดูก่อนที่เมามาไว้ตรงนั้นครับ ซึ่งผมอยู่ในหลุมหลบภัยตรงนี้นะ เราเราก็ต้องขึ้นไปก่อนครับ แต่เราก็ควรไปปล้นก่อนนะ หาของครับ ตรงนี้มีกระสุนนะ ก็นัดและแพงอยู่ครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาดีกว่า ลองด้านบนด้วยนะครับเผื่อด้านบนมีคนเนาะ โอเค แถวนี้เป็นบริเวณที่ไม่ใช่ด้วย แถวนี้บริเวณนี้ไม่ไม่มีตู้เซฟนะครับ พันอยู่นะครับ ก็หลักพันนี่ผมเก็บหมดนะ หลักพันอะ หลักพันผมคิดว่าเก็บหมดดีกว่าครับ ผมมองอยู่นะ อันนี้กี่บาทก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆครับ เก็บมา เราก็จะไปตรงนู้นนะครับ เพื่อนะครับผม เพื่อเราจะได้ เอาของนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นพื้นที่บอสนะครับผม นี่นะครับ ตรงสีแดงๆอย่างนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่บอสนะครับผม นี่นะ แล้วมันมีตู้เซฟเยอะมากนะครับ แล้วตู้เซฟนี่มีแต่ของดีๆนะครับผม อะไรบินไปวะนะเมื่อกี้ ซึ่งก็ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าเราเกิดอยู่ใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็เข้าตัวอาคารเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนที่ส่วนตู้เซฟนี่ก็ไม่ไกล ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ปืนนี้เนี่ยเราสามารถเอาไว้ยิงคนได้นะครับผม แล้วก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ย เราต้องเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ไม่งั้นเรา ไม่งั้นเราเปลี่ยนปืนไม่ได้นะ ผมบอกไปก่อน อืมทำไมมันดูแหลกๆดีเลยอย่างนี้เลยนะ คือเราก็จะเข้าตัวอาคารนะครับ เพื่อเข้าสู่พื้นที่วัด วิ่งเลยแล้วกันครับ เพราะว่าแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ซึ่งเป้าหมายเราก็คือชั้นน่าจะชั้นบนนะครับ ตู้เซฟ ตู้เซฟแรกครับ เป็นตู้เซฟของคิงนะครับผมเปิดไป เฮ้ย นี่ไง อันนี้เป็นตู้นะครับ มีอะไรหรือเปล่า อันนี้แพงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องสืบ เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่น ก็เป็นหมื่นเหมือนกัน เราเก็บหมดครับ เก็บหมด เก็บหมด อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ อุ๊ย เอ้ย อันนี้หมื่นเลยเหรอ โอ้ย อันนี้หมื่นเลยว่ะทุกคน เก็บมา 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 ตู้เซฟกันหนึ่งเหรออ๋อ นี่เราปล้นไปแล้ว ตู้เซฟถัดไปนะครับ เราอยู่ตรงนี้แล้วเราไปตู้เซฟนี้เลยครับ ไปตรงนั้น ไปตรงนู้น กระสุนเรามีไม่มากนะครับ แต่ว่าตายเร็วแน่นอน โอ้โอ้โอ้ เราน่าจะยากอยู่นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่เจ็บปวดเท่าไหร่นะ หรือว่าเดือดมากครับครั้งนี้ ถอยมาชุบกันครับ เราควรวิ่งหาเพื่อนมากกว่านะ ซึ่งทุกทีมันนะ ไม่ยากไม่ยาก เปิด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 รู้รู้ save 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 หนึ่งครับ อันนี้คือเจ็ดใช่ไหมอันนี้หกหรือห้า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  เจ็ดหรอ เว็บ ดาวน์โหลดมา รอครับ พันเงิน พันพันเงินครับพันเงิน เราจะได้รอดนะ ผมเอาเครื่องผสมพยาบาลมันไม่เยอะครับ โอเคโอเคดีดีดี หวังว่าจะไม่เจอคนอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้กระสุนเราก็น่าจะไม่เยอะเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งกระสุนผมนี่เป็นกระสุนม่วงนะ เรียกได้ว่าของเราแลอยู่นะครับของเราฟูเหมือนกัน เป็นหมื่นนะ มีหกหมื่นนี่เก็บไว้ในเซฟครับ อันนี้เราควรเก็บวะ ควรที่จะเก็บนะครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้เก็บไว้ แท็กนี้ได้พันห้าเลยนะเราก็เก็บมาครับ อันนี้ไม่เอาแล้วกันนะครับ เฮ้ยกระเป๋าเขาใหญ่มากเลย เราย้ายของกัน กระเป๋าเขาใหญ่มากครับกระเป๋าเขาใหญ่มาก ย้ายของครับขายย้ายของย้ายของ ว่ากระเป๋าเราดูกระเต้อมอต้อมากครับ ดูครับอันนี้อันนี้ของเขาเป็นหมื่นเลยนะ นะเออโดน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  เพื่อนผมไปเข้าไปแล้ว เราก็จะดูตรงนี้ต่อนะครับเราเพื่อเราจะเอา โหเขาแบบไม่ยั้งอ่ะ เขายั้งบ้างหรือเปล่าเนี่ย แตกไปดิ
You're lucky to have me.
เอา เพื่อนจะชุบใช่ไหม เราแบบเจ็บมากครับ เราดูก่อนว่าเราต้องรักษายังไงบ้าง โหเราต้องพันอันนี้สองครั้งเลยนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่ง หายเลยหายสนิทแล้ว เรา ผมเราเราต้องออกจากตรงนี้ไปด้วยกันครับ ผมต้องหาของกับตัวนี้ก่อนครับ มีกระเป๋าเขาช่องใหญ่อยู่นะ เราเก็บได้ปะ เฮ้ยเก็บได้เฉย อือ เนี่ย อันนี้เผื่อมันใหญ่กว่านี้นะครับ ไปกันไปกันเก็บของเก็บของ เฮ้ยโดนโดนโดนเออ เจ็บเร็วโอ้โห ยากมากครับครั้งนี้ไม่ใช่ไก่กาปลากระป๋องแล้วตอนนี้ เราเราเจอคนเยอะมากครับ เราต้องติดเพื่อนไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเราตายแน่ครับ มือสั่น สั่นเชียร์มือ คือตอนนี้ผมเหลือไอ้พันอันนี้แค่ไม่กี่ครั้งแล้วนะครับ คือเหลือแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ เราไม่รู้ว่าตอนอื่นมันจะตายหรือเปล่า ผมยังไม่เจอกระสุนเออนี่แหละกระสุน ต้องการกระสุนครับ พอมีกระสุนให้เราเพียบเลย แถมยังมีพันนั่นนี่ด้วยเออ เขามียาแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออนี่แหละที่ต้องการ เราจะ เขาไม่มีเป้ใช่ไหมอ่าเราจะเอาเป้นี้นะครับเรื่องเรื่องเราจะเอามาเก็บอะไรเนี้ยซึ่งเราจะเอาเป้นี้เก็บมาทุกอย่าง นี่ครับ นี่ครับเก็บมาทุกอย่างครับ นี่ครับเก็บอันนี้เราก็เก็บในช่องกระสุนนะ ซึ่ง เรามีเป้สองอันครับ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผม อันนี้เป้เราก็เก็บไว้ครับ เป้อันนี้เราก็เก็บไว้เพราะมันเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อทำไมมันเก็บบ่ได้โอ้ โห อันนี้ เดี๋ยวเอาเป็น ตอนนี้ยังเห็นใส่ได้อยู่ หยิบ หยิบ ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรถ้างั้น ผม drop ไปเลยว่า เก็บ เพื่อนอยู่ข้างล่างครับ เพื่อนวันนี้เจ็บนะ รีบเลยช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยเจอกล่องกระสุน เจอกล่องอันนี้ครับเจอกล่องอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะพันแปดเอามาดิใช่ปะ อันนี้เป็นกระสุนโอ้มีแต่ลูกซอง สองพันพันหนึ่งสองพัน พันแปดใช่ไหมอันนี้สองพัน ซึ่งตอนนี้ผมกะว่าจะวางหาที่หลบหนีแล้วนะครับ ซึ่งที่ใกล้ที่สุดนะ เงินขายอีก ต้องมีเงิน ถึงถาวร ถ้าเพื่อนจะไปกับเราเราก็ไปครับเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะ น่าจะเสี่ยงมากๆ อืม โอ้ย แม่ โอ้โห ผมมี อ๋อ เก็บยาแบบตัวนี้ก่อนครับ ผมต้องเก็บยา ยาก่อน ถ้าเขามียาก็ดีสวยนั่นแหละยา เออ มียาด้วยมียาด้วย ยาเขาเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ซี พี ยู สองพันเนาะ ไม่เอาดีกว่าแต่เราได้ของทองมาแล้วครับ พัน ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นเรื่องดีครับที่เรามีอะไรพวกนี้นะ ผมอาจจะหลบหนีไปคนเดียวก็ได้ เราคุ้มกันเพื่อนอยู่ครับ เพื่อนนี้เพื่อนดูแล้วถ้าเราดูด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่
Take a strong dose.
ส่วนผมไม่เคยเหลือแม็กกันเลยน้อยขนาดนี้มาก่อนนะครับ พูดเลย เลือดเพิ่มไวมาก ซึ่งบอกเลยว่าทำ damage ศัตรูได้แรงมากครับ ประมาณสาม damage เลยนะเออแรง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 มากครับ เพื่อนจะหลบหนีเปล่า เพื่อนขึ้นเหรอเราก็ขึ้นตามดีกว่าครับ ไม่งั้นเราก็ไม่มีทางไปเหมือนกันเฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้ประมาณ โอ้โหห้าพันเองเหรอ คิวเลยทูทีแล้วก่อนนะเงินมันหวาน ไปยิงอะไรกันวะ เขามันไม่แตกด้วยประเด็นอะได้ยังได้ยังสไนนะเว้ย ดาวไปดิ เฮ้ยยิงระเบิดไหนอะตัวมันอะหนีไปแล้วหนีไปแล้วตัวมันตายแล้วโอ้ยยิงยิงยิงดักนะไม่มีกระสุนสำรองเราเหลืออีกนัดเดียวครับ ไม่ใช้แล้วกันเฮ้ยอะไรอ่ะเท้าคนไม่ใช่เท้าแอบโอ้ยเดี๋ยว เราจะเอาเขามาไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิ อ่ะปิด เทท่าแล้วกัน จะได้ไม่ปนกระสุนครับ เพื่อจะหนีเหรอ โดนแต่มันไม่ตายอะสิประเด็นอะ อันนี้มียาเปล่า โอ้อันนี้ห้าร้อยไม่เอาครับ อันนี้ยาเหรอ เจ็ดพันวูได้อยู่นะ เจ็ดหมื่น ใช้กี่ช่องอ่ะ เพื่อนเหมือนจะหนีนะครับแต่ค่อยๆเคลื่อนทับแค่นั้นเอง ใช้มีดดีกว่า ตัดไผ่กัน อ่า เข้าดูซิมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย มีนี้ ปิดก่อน แล้วทำไมประตูเหล็กเขาไม่เลื่อนลงให้สุดวะเนี่ย เออ ก็ดูเหมือนว่าเพื่อนน่าจะยังไม่หนีนะครับ ดูกรอบมากเลย ฟินสุดๆครับ อะไรอ่ะ ฮะ ในท่ออย่างนี้มีอะไรเลยเหรอฮะ เฮ้ยเป็นพันเหมือนกันนะไปหาค้นกันได้ครับไปหาค้นกันได้ ลองยิงเข้าหัวมันจะเป็นยังไง อยู่นิ่งเอ้ยนั่นอยู่นิ่งเออ เอา ยิงหัวมันยังไง ตอนนี้ก็หมดแม็กนะครับ อันนี้ก็จะมีเหลืออันเดียวนะกระสุนเออเอามาดีกว่า อันนี้เอามารวมกันครับ เปิดไม่ได้โอ้ มันเป็นกระสุนเขียวอันนี้มันเป็นกระสุนระดับเขียวครับอันนี้เป็นกระสุนระดับธรรมดานะ ซึ่งผมไปซื้อกระสุนมาผิดครับเผลอไปซื้อระดับม่วงปะโถจะซื้อระดับเขียว ไอ้นี่เผลอไปซื้อระดับม่วงนี่แย่เลยครับ เป็นไรกับเพื่อนทำไมเออ ทำไมร้องอะเพื่อน is ยังไม่เจอคนเหลือตอนนี้ ตอนนี้เหลืออะไรหรือเปล่าสองพันเหรอ ถามว่าเก็บดีไหมก็โอ้ยเป็นตะเก็บไปเด้อ ไม่สามารถใช้ได้อะไรวะเนี่ยแล้วอันนี้เอามาทำไมน่ะ อันนี้คือ คืออะไรอ่ะไม่รู้จัก ก็เบอร์สามหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเบอร์สามปะโถ แล้วพี่แกไปอะไรขนาดนั้นวะน่ะเฮ้ยเบอร์สองอยู่ไหนเฮ้ย ฮะ พวกพี่แกก็ยังไม่ไปไหนกันเลยนะครับผมก็ไม่กล้ากลับคนเดียวได้ไง เผื่อโดนเผื่อโดนเขายิงตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมาใครจะช่วยผมอ่ะ กลับคนเดียวเลยกัน ไม่รู้อ่ะ ซื้อไว้แล้วนะ เคยยิงปืนเล่นวะ รีบเดินลัดถนนไปป่าดีกว่าครับ เราก็ค่อยๆเดินไปนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ เอ่อแล้วนี่เราก็กำลังจะกลับนะครับผม ซึ่งผมก็ยังผ่านโอ้ มันน่าปล้นนะแสดงว่าแถวนี้นะจะต้องมีคนเนี่ยชุกชุมอยู่นะ ผมคิดว่ามันต้องมีอยู่แหละ ผมกลัวข้างบนแล้วก็กลัวข้างล่างด้วยเนี่ย รีบวิ่งดีกว่า เพราะไม่คิดว่าจะปล้นอะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ฟูแล้วนะครับกระเป๋าอะ ฮะ อะไรกันเนี่ย ตกใจ เพื่อนทำอะไรตกใจหมดเลย นะ ได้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  นี่ถ่ายรูปไปเลย ปกคลิปได้ปกคลิปได้ปกคลิปแล้วได้ปกคลิปแล้ว อ่าทางกลับครับ มาถึงทางกลับเรียบร้อยครับ มาเร็วเร็วเร็ว พี่แกยังยิงกับคนอยู่แล้วนะ เอา ก็จะหิวเลือดเพื่อนก่อนอันนั้นสักหน่อย หลบหนีสำเร็จครับในช่วงเวลาประมาณยี่สิบสามนะครับนาทีนะ ซึ่งก็เรียกว่าดีเยี่ยมครับผม นะครับ จี เอ็ม ปูดนะครับส่วนเราก็หลบหนีมาแล้วนะครับเพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่ในแมตช์อยู่นะครับยังสนุกกับแมตช์อยู่เรียกได้ว่าโหมด operator เนี่ยเป็นโหมดที่ดีนะครับโหมดหนึ่งเลยนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบโหมดนี้มากนะครับผม โอเคครับก็ถึงที่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ฮะอันนี้ก็จะเป็นของมากมายนะครับซึ่ง ลดราคาเป็นแสนแน่นอนครับผม โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ